ไม่ต้องไปหรอกพี่
รอเวลาดีกว่า
มายังต้องฟังเสียงนี้
ใส่หูฟังโทรศัพท์อยู่
มันอยู่แว็บมันอยู่แว็บ
อืม
กูบอกแล้วอย่าแหลม
มาละ จำมาแล้ว
เออเห็นอยู่ได้ยินอยู่
กัดดูสามแยกพอแล้ว
สวย
โคโยตี้นี่ใครวะคน
เชลเชลพีอ่ะอยู่ในอยู่ในอยู่ในพี มีไหมพี่
ติดตัวแฮม
เราไปซี
โอ้ยโอ้เลย
อุ้ย
เข้าบีเข้าบีเร็วเข้าบี
หนีหนีพี่แหลมหนี เดี๋ยวดูให้กันเลยนะนั่งไว้ตรง อ่าลงไปลงมาถอยอีกหน่อย
น้อยขึ้นไปอยู่บนอากาศนี่มันไม่เห็นนะ
มาแล้วมาแล้วมา
มาแล้ว
มาไหน
ขวาขวา
ขวามือ ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันอย่าไปยิงอย่าไปยิง
ไปแล้วไปแล้วไอ้บอลอ่ะ
มึงเดินไปไปไปติดกล่องเลยไปตรงนี้มันเห็นเดินไปติดกล่อง
โดนยิงหัวนะกูจะขำขี้ปิ้นเลย
โยเย่
ขี้ปิ้นเลยนะพี่
พี่วินเป็นยังไงพี่
เออ ไม่รู้อ่ะ
ระวังระเบิดทรงระเบิดสูตรนะจ๊ะ ก็กลับเลยกูว่าแล้ว
พี่แบงค์ผมยิงลูกแรกไม่มีเสียงเว้ยเมื่อกี้
เออเคยเหมือนกันหมดผมก็เคยเจอ
โอ้ยบ้าระเบิดตาย
อาแรมไปก่อนนะแรม
ไปไหนพี่
สองทุ่มเดี๋ยวมาใหม่
โอเคพี่
ปวดตาแล้วเนี่ย
เอาแล้วหันมาให้ยืมบาเลตเลยมันดิพี่
งั้นเราสี่สี่ทุ่มเจอกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไม่ต้องไปหรอกพี่ไม่ต้องไปหรอกอยู่นี่เลยพี่เค
ฮะพี่จีน
ฮะ
ยืมรหัสมาเล่นบาเลต
เล่นแต่บาร์
ใช่พี่ ยาตัวยาสองตัว
กันเองกันเองห้าพัน
ถอยดิถอยดิ
ยาสองตัวยืมเฉย
ครับ
อู้ยแฮมมาแล้วแฮม ข้างบนหัวตัวหนึ่งมันลีลา
อืม
โดนมีด
นั่นเอง
ท่านเอเอ็มสองร้อย
User disconnected from your channel.
ระวัง อยู่ท่านอยู่ท่านหนา
โอ้โห
พี่อย่าเพิ่งตายนะพี่
เอ้
โอ้ย
ย
ท่านเอทนายแรมเอามันเลยเอามัน
<laughs> ไปยิงหัวเขา
ไม่โดนหัวพี่
โดนคอกุนเลย
ยิงหัวดิ เออ
นี่พี่เสือเอาวะ
เอาอะ
ต้องเห็นสีไฟกูเปล่า
ยิงมือใส่เลย
เดี๋ยวกูใส่ระยะฟางระเบิดมาระยะของระเบิดอะ พี่เคียวเรียกก็ได้พี่ ไม่ใช่บวกคนเดียว ฟักมีไหมแวบอ่ะ
มี
ไปถึงหน้าเขียวกันแล้ว
มันวิ่งกลับบ้านแล้ว
โอ้โห
เสด็จเสด็จ <laughs> เสด็จน้ำ สมแล้วนะที่เลือกเธอมาเป็น
โอ้โห
นั่นเองเหมือนจะก็แก๊กจะละแก๊กแก๊กนิดนึง ช่วยพี่เสือหน่อยฮัลโหล
อะไรเกมแพ้แต่คนไม่แพ้
ยังไงวะคนจะเล่นยังไงวะ
จะเอาเหรอ เกมแพ้แต่ข้างนอกไม่แพ้พี่
ผมก็ไม่เคยแพ้นะข้างนอก
บนบนมานะ เสือระเบิด
โอ้ยไม่น่าโดดเลยกู ท่านเอเตรียมเข้านะ
ครับครับดูอยู่ครับพี่ งอไอ้เหี้ยมีว่าของตัว ดูยาหน่อยครับ
การเกมแพ้คนไม่แพ้อีก
โอ้โห ยอด